พร้อมรับชมคลิปกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว let's สวัสดีครับอยู่กับผมโคมาซองนะครับ วันนี้ผมได้อาวุธพิเศษมาด้วยนะครับโชโยสนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ ข้างในก็จะเป็นปืนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีกระสุนอยู่3 เม็ด กระสุนนี่ยิงไม่เจ็บนะ นี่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  นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ยิงได้ กูทำถูกไหมเนี่ย ทำไมมันเบาจังอ่ะ โคตรเปลืองตังค์เลย